พร้อมจะเข้าครัวกับพลหรือยังครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ การรับประทานอาหารให้ครบทุกหมวดหมู่เป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่เราจะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยคนเนี่ยมักจะนิยมบริโภคเนื้อสัตว์ที่มีราคาแพงหายากมาจากแหล่งดีๆเรียกว่าเราให้ค่ากับมูลค่ามากกว่าคุณค่าของอาหารนะครับเมนูในวันนี้ไม่มีเนื้อสัตว์ครับพลอยากจะให้เราลองลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนโภชนาการของเราบ้างโดยทานอาหารที่มีผักและผลไม้มากขึ้นนะครับโดยเมนูในวันนี้นะครับมาทั้งของว่างอาหารจานหลักแล้วก็ของหวานครับเราจะทำเมนูมังสวิรัติกันครับเมนูในวันนี้จะมีเมนูอะไรกันบ้างถ้าพร้อมแล้วเข้าครัวกันเลยดีกว่าครับเมนูแรกนะครับเป็นเมนูสไตล์อิตาเลียนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสมุนไพรแบบญี่ปุ่นผมจะทำพาสต้าเพสโต้ชิโซะครับ ชิโซะก็คือนี่นะฮะเป็นตระกูลเดียวกับมิ้นท์สาระแหน่นะครับเป็นพืชผักของญี่ปุ่นนะครับนอกจากนั้นนะครับผมก็จะใช้มะกอกดำแล้วก็พาสต้าที่มีชื่อว่าฟูซิลี่นะครับเขาจะมีลักษณะเป็นข้อๆนะครับแต่ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยก็จะเป็นเส้นเหมือนเป็นเกลียวหมุนๆนะครับซึ่งในการต้มเส้นฟูซิลี่เราจะใช้เวลา 10 นาทีเพื่อจะให้ได้ระดับ al dente นะครับน้ำจะต้องเดือดดีก่อนนะครับแล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปครับ ใส่เกลือลงไปแล้วนะครับตามด้วยเส้นครับ แล้วก็อย่าลืมจับเวลา 10 นาทีครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวเพสโต้กันเพสโต้ในวันนี้นะครับนอกจากเราใช้ใบชิโซะแล้วผมจะใส่กลิ่นอายแบบเมดิเตอร์เรเนียนลงไปโดยการใส่มะกอกดำนะครับมะกอกดำเนี่ยหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะต่างจากมะกอกเขียวยังไงพันธุ์เดียวกันเลยครับมะกอกดำเขาเก็บมาตอนที่สุกมากกว่าเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มาอยู่ในน้ำเกลือนะครับน้ำมันนะครับวันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันรำข้าวเราจะใช้เครื่องนะครับในการช่วยบดครับ ใบชิโซะครับ อัลมอนด์ยังไม่ใส่นะครับ เท่านี้แหละครับใช้ได้แล้วครับเอาตัวเพสโต้เนี่ยใส่ชามผสมไว้ได้เลยครับพาร์มาซานนะครับผมมาใส่ตอนหลังขูดลงไปเยอะๆครับ ปรุงรสด้วยเกลือได้เล็กน้อยนะครับต้นหอมนะครับใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผมใส่โรยหน้านิดหนึ่งเส้นฟูซิลี่ของเราได้แล้วนะครับ เคล้าให้เข้ากันครับด้วยความร้อนของเส้นนะฮะเขาก็จะดูดตัวเพสโต้เข้าไปด้วยนะครับทำให้เคลือบเกาะติดกับเส้นได้ดีครับที่เหลือก็จัดลงจานสวยๆครับ และนี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งของเมนูจานพาสต้าในรูปแบบมังสวิรัตินะครับพาสต้าเพสโต้ชิโซะครับ เมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นของว่างอร่อยๆนะครับมีลักษณะคล้ายกับหอยจ้อครับผลตั้งชื่อว่าเกี๊ยวฟองเต้าหู้เห็ดรวมครับ เห็ดที่เราจะใช้มีอะไรบ้างลองมาดูกันนะครับง่ายๆเลยครับพกติดบ้านไว้ได้เลยมีทั้งเห็ดหูหนูขาวเห็ดหูหนูดำแล้วก็เห็ดหอมนะครับซึ่งทั้ง3เห็ดเนี่ยมาในลักษณะแห้งๆดังนั้นเราก็ต้องไปแช่น้ำสักประมาณ 15-20 นาทีนะครับเห็ดหอมหรือชิตาเกะอย่างเงี้ยนะครับถือว่าเป็นเห็ดที่มีคุณสมบัติ ดีๆมากมายช่วยในการบำรุงร่างกายและก็รักษาโรคนะครับแต่เห็ดหูหนูขาวกับเห็ดหูหนูดำเนี่ยหลายๆคนก็จะมีคำถามว่าทานแล้วช่วยอะไรได้บ้างผมต้องบอกว่าข้อดีของเห็ด2ตัวนี้คือ 1 ราคาถูกนะครับเขาจะทำให้ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลายๆโรคที่เป็นโรคฮิตในปัจจุบันครับไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคหัวใจโรคความดันนะครับแล้วก็ช่วยทำให้ไขมันในเลือดเนี่ยไม่สูงด้วยนะครับเอาละครับเอาทุกอย่างเนี่ยนะครับไปแช่น้ำให้ดีครับประมาณ 20 นาทีครับ หลังจากแช่น้ำเสร็จเอาน้ำออกนะฮะทุกอย่างฟูขึ้นเยอะมากทีเดียวนะครับเห็ดหูหนูขาวเห็ดหูหนูดำเราแยกไว้ที่แดงๆอยู่ด้านนี้เป็นเกากี้นะครับเกากี้พลก็แช่น้ำให้นุ่มๆขึ้นมาเล็กน้อยนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะซอยเห็ดครับเห็ดหอมนะครับเราซอยเป็นเส้นๆครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปโขลก พริกไทยครับ หลังจากนั้นนะครับง่ายๆครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นที่ตัวไส้กันก่อนเลยครับกระทะนะครับผมใช้เป็นกระทะนอนสติ๊ก เพื่อความง่ายในการทำงานครับน้ำมัน1ช้อนโต๊ะนะครับเวลาเราใช้กระทะนอนสติ๊กเนี่ยครับข้อดีก็คือว่าไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะเขาเป็นกระทะที่ช่วยประหยัดน้ำมันนะฮะกลิ้งให้ทั่วกระทะครับส่วนต่อไปก็เป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับไฟกลางๆนะฮะพอกลิ่นหอมๆแล้วเนี่ยนะครับใช้ได้แล้วเราก็จะเอาเห็ดที่เมื่อกี้เราหั่นซอยไว้นะครับหอมใหญ่ที่หั่นเป็นเต๋านะครับแครอทครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับอาการเนี่ยจะลักษณะเหมือนกับการคั่วนะครับและเก๋ากี้ด้วยครับผม เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะครับเราจะใช้ไฟต่ำๆส่วนเห็ดหูหนูดำเห็ดหูหนูขาวเราจะทำอะไรกับเขาครับเราจะสับให้เป็นชิ้นเล็กๆซึ่งถ้าเกิดสมมุติใช้มือสับเนี่ยก็คงจะนานนะครับวันนี้พลมีตัวช่วยนะฮะ นี่ หน้าตาหล่อไหมครับ เขาจะบอกว่านอกจากที่ ใช้งานได้ดีแล้วนะครับเขายังได้รางวัลในเรื่องของการดีไซน์ด้วยตัวนี้นะครับ Red Dot Design Award นะฮะใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปทั้งหมดนะครับปิดฝานะครับเปิดเครื่องครับ เสร็จเรียบร้อยครับมาดูกันนะครับส่วนมากเวลาที่พลใช้เครื่องเนี่ยหลายๆคนจะเห็นพลทำขนมทำแป้งพาย อันนั้นจะใช้ใบมีดพลาสติกนะครับวันนี้เป็นอีกใบหนึ่งนะครับใบอันนี้จะคมมากต้องระวังนะครับเวลาที่ล้างอันนี้ก็ ยังผัดไปเรื่อยๆนะครับให้ส่วนผสมของเราค่อยๆแห้งนะครับ เห็นไหมครับเวลาที่ทำงานกับกระทะนอนสติ๊กแล้วเนี่ยครับไม่ต้องมานั่งขูดเลยนะครับไม่มีส่วนประกอบใดๆทั้งสิ้นที่ติดนะฮะเอาละล่ะใช้ได้แล้วครับคนเอาออกจากความร้อนเดี๋ยวเราใส่ในโถผสมนะครับคนเล็กน้อยนะครับใส่วุ้นเส้นที่แช่น้ำแล้วนะครับแล้วก็เห็ดหูหนูทั้งสองที่เราบดไว้นะครับคนให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ อุณหภูมิทุกอย่างลดลงแล้วครับเราใช้แป้งข้าวโพดช่วยนิดหนึ่งซีอิ๊วขาวครับซอสปรุงรส น้ำมันงา คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับไข่ไก่1ฟองครับ แล้วก็ใส่ลงไปในส่วนประกอบของเรานะครับ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันครับเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้แหละครับก็จะกลายเป็นไส้ในตัวเกี๊ยวฟองเต้าหู้ของเราครับ ฟองเต้าหู้นะครับใหญ่มากครับ เพื่อช่วยให้เขายืดหยุ่นขึ้นนะครับแล้วทาน้ำครับ ไส้นะครับเราก็จัดเรียงลงไปครับ เราก็ใช้เชือกที่สามารถเอาไว้ใช้กับอาหารได้นะครับปัดเป็นเส้นๆนะครับทาน้ำมันเล็กน้อยครับ ผูกที่ปลาย ทั้งสองด้านนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับเราทำซ้ำนะครับแต่เราผูกให้เป็นข้อๆ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำไปนึ่งนะครับเป็นเวลา15 นาทีปิดฝาครับ นำไปตั้งไฟครับ เดี๋ยวเราจะนำออกมาพักให้เย็นก่อนที่จะตัดแล้วนำไปทอดครับ เอาลงทอดนะครับ ไม่ต้องทอดนานนะครับทอดแป๊บเดียวสีสวยใช้ได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับเมนูนี้นะครับมีลักษณะคล้ายๆห้อยจอนะครับไม่มีปูเลยครับมีแต่เห็ดรวมกับเมนูที่มีชื่อว่าเกี๊ยวฟองเต้าหู้เห็ดรวมครับ เมนูนี้นะครับเอาใจคนชอบรสชาติแบบไทยๆนะครับเราจะทำเกี๊ยวกรอบผัดไทยมังสวิรัติครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับเราจะเริ่มจากตัวของน้ำซอสก่อนนะครับแต่การเคี่ยวเราต้องใช้หม้อใบย่อมๆนะฮะ เอาทุกอย่างใส่ลงไปครับซอสพริก มะขามเปียก ซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บ แล้วก็นำทุกอย่างมาตั้งไฟครับ ซอสจะมีสีที่เข้มขึ้นเล็กน้อยนะครับประมาณนี้ครับ ใช้ได้แล้วครับผมจะเอาออกจากความร้อนนะครับแล้วก็พักให้เย็นตัวลงครับตัวเกี๊ยวนะฮะเราไม่ได้ทอดเกี๊ยวเป็นชิ้นๆนะครับเราซอยเป็นเส้นๆครับ ตัวเส้นเนี่ยนะครับเขาจะมีแป้งที่คลุกมานะฮะดังนั้นเราเขย่าเขย่านิดหนึ่งนะครับแล้วทำให้เส้นหลุดจากกันด้วยนะครับในการทอดเราก็ใช้น้ำมันรำข้าวนะครับในระหว่างที่เราคอยน้ำมันร้อนเต้าหู้นะครับเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ แล้วละน้ำมันใช้ได้แล้วนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าแผ่นเกี๊ยวกรอบของเราใช้ได้นะครับน้ำมันจะนิ่งลงนะฮะ ก็ตักขึ้นมาเลยครับ เกี๊ยวกรอบของเราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะผัดนะครับในขั้นตอนของการผัดนะครับผมใช้กระทะใบเดิมเลยนะฮะ แล้วก็นี่ครับ น้ำมันรำข้าวเนี่ยนะครับเขามีสารธรรมชาติอย่างโอริซานอลสูงช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับและยังช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายด้วยนะครับน้ำมันรำข้าวจึงเป็นทางเลือกที่ดีของคนรักสุขภาพและช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับทุกเมนูด้วยครับใส่หอมแดงลงไปก่อน ตามด้วยกระเทียมครับ ตามด้วยอันนี้เป็นไชโป๊หวานนะครับเต้าหู้นะครับที่เราหั่นไว้ เราเกลี่ยเครื่องนะครับไปอยู่มุมหนึ่งของกระทะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันรำข้าวอีกเล็กน้อยนะครับใส่ไข่ลงไปเลยครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าเราชอบไข่ให้ผสมกันหรือว่าให้เห็นทั้งสองสีอยู่นะครับสแกมเบิลนิดๆนะครับ เอาละละใช้ได้แล้วครับไม่ต้องให้สุกมากทีเดียวนะครับน้ำซอสผัดไทยครับผม ที่เราทำไว้นะครับตามด้วยเส้นเลยครับ คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันครับ ถั่วงอกครับผม กุ้ยช่ายนะครับ เอาออกจากความร้อนเสร็จแล้วครับพร้อมจะลงจานเสิร์ฟแล้ว เรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆและนี่ก็คือเกี๊ยวกรอบผัดไทยมังสวิรัติครับ หวานๆกันบ้างนะครับเมนูนี้เนี่ยนะฮะผมได้แรงบันดาลใจมาจากขนมแบบอิตาเลียนที่ชื่อว่าคาเนโลนี่นะครับจะปรุงให้เป็นแบบไทยๆนะครับโดยทำให้เป็นโคนนะครับโคนกรอบแบบโคนม้วนๆนะครับและข้างในเนี่ยก็มีไส้เป็นมูสสังขยาที่มีรสชาติของกาแฟด้วยนะครับ ตอนแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนประกอบของตัวแป้งที่เราจะมาทำตัวโคนกรอบก่อนนะครับเราก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับนอกจากนั้นก็จะมีเกลือ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับซึ่งน้ำตาลทรายเราไม่ต้องร่อนนะครับก็จะใส่ไว้ในโถผสมก่อนเลยนะครับที่เหลือนะครับก็เป็นแป้งกับเกลือร่อนลงไปผสมกันครับ เอาละอันนี้เป็นส่วนประกอบของแห้งนะครับเราพักไว้ก่อนสำหรับส่วนประกอบของเหลวนะครับเราจะมีใช้ไข่ไก่นะครับซึ่งไข่ไก่เนี่ยเราจะแยกครับไข่ขาวเราแยกไว้นะครับเดี๋ยวเอามาใช้ตอนหลังครับ ต่อมานะครับก็จะมีตัวน้ำมะนาวนะครับเราใช้ประมาณ2ช้อนชาครับกลิ่นนะครับซึ่งวันนี้เราใช้เป็นกลิ่นอัลมอนด์นะครับเราใช้แค่นิดเดียวเท่านั้นเองซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็น almond extract สกัดมานะครับเราใช้ไม่ต้องเยอะครับประมาณแค่ครึ่งช้อนชาพอแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับสำหรับส่วนประกอบของเหลวผมก็จะมีน้ำมะพร้าวครับน้ำมะพร้าวเราใช้ทั้งหมด125มิลลิลิตรนะครับ เราใช้เนยด้วยครับ ใช้เครื่องบดสับนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติเราไม่มีเนี่ยเราจะใช้เป็นที่กดแป้งค่อยๆกดไปก็ได้นะครับใส่ของแห้งลงไปครับตามด้วยเนยนะครับอันนี้ก็เป็นเนยเย็นที่ตัดมาเป็นก้อนๆเต๋าๆนะครับ เดินเครื่องครับ สักครู่หนึ่งนะครับทุกอย่างเข้ากันดีแล้วของเหลวครับใส่ลงไปหมดเลยนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับแป้งของเราเสร็จแล้วนะฮะ คลุมหน้าด้วยพลาสติกถนอมอาหารครับจะได้ไม่แห้ง เรานำไปพักในตู้เย็นนะครับเป็นเวลา30นาทีระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำตัวมูสสังขยากาแฟกันครับ อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบของสังขยานะครับอันนี้ไข่แดงแยกไว้เรียบร้อยแล้วครับใช้ทั้งหมด3ฟองนะครับแล้วเราก็จะใช้น้ำตาลนะฮะใส่ลงไปก่อนเลยครับตีน้ำตาลกับไข่ให้แตกก่อนนะครับก่อนที่จะใส่แป้งครับ เมื่อแตกดีแล้วนะครับรวมกันได้ดีแล้ว เราก็จะใส่แป้งลงไปครับแป้งที่เราใส่มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับมีแป้งข้าวโพดครับ มีผงกาแฟครับ นอกจากผงกาแฟแล้วก็จะมีกะทิครับกะทิเราใช้ทั้งหมด250 มิลลิลิตรครับก็ต้องบอกว่าพกติดตู้เย็นไว้เลยนะครับใช้ทำอะไรได้หลายๆอย่างเวลาแช่เย็นแล้วนะครับด้านบนจะเป็นครีมเล็กน้อยก็คนก่อนครับ ถ้าเราไม่มีถ้วยตวงเราชั่งเอาก็ได้นะครับก็จะประมาณ250 กรัมนี่แหละครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ตีให้เข้ากัน แล้วก็นำใส่หม้อครับ นำมาตั้งไฟครับ แล้วก็ตีให้เจ้าตัวสังขยาเนี่ยของเรานะครับสุกดีครับเอาละเริ่มสุกแล้วนะครับเอาละครับ หลังจากนั้นเราก็จะถ่ายมาใส่อีกภาชนะหนึ่งนะครับ ลองดูสีของคัสตาร์ดของเรานะครับจะมีสีที่เงาทีเดียวนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราจะพักคัสตาร์ดให้เย็นลงก่อนที่จะไปตะล่อมกับวิปครีมนะครับระหว่างนี้ตัวแป้งโคนกรอบของเราเนี่ยนะครับก็พักครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำออกมานะครับแล้วก็คลึงให้บางอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะนำไปทอดครับ หลังจากที่เราพักแป้งนะฮะก็จะโรลออกได้ง่ายจะไม่ ดันหดตัวมาอุ่นน้ำมันไว้นะครับให้ร้อนที่150 องศาครับหลังจากนั้นนะครับเราใช้พิมพ์กดออกมาครับลักษณะอย่างนี้ แล้วก็เศษแป้งไม่ต้องทิ้งนะฮะเดี๋ยวมาโรลต่อได้พอได้ออกมาอย่างนี้แล้วนะครับเรามาโรลเพิ่มครับแป้งเขามีเนยนะครับก็เลยจะไม่ค่อยติดพอเป็นชิ้นเล็กๆแล้วจะคลึงได้ง่ายนะครับ บางแค่ไหนนะครับให้บางๆเลยครับ เสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือว่าเราจะมาม้วนบนไม้นะครับ ตรงด้านปลายนะครับไข่ขาวครับที่เมื่อกี้เราเก็บไว้นะฮะจากตอนทำแป้งเอานิ้วแตะนะครับบางๆที่ขอบครับ นี่ครับให้เป็นลักษณะนี้นะครับแล้วเพื่อให้แน่นนะฮะ ก็พักไว้นะครับ ทำซ้ำครับผม เสร็จแล้วนะครับ ลงทอดครับ สีเริ่มมาแล้วนะครับก็ ใช้ได้แล้วครับประมาณนี้นะครับ สำหรับอันที่ทอดเสร็จแล้วนะครับเราก็ ลูดออกจากแท่งของเขานะครับ แล้วก็พักให้เย็นลงครับได้ออกมาเยอะแยะมากมายนะครับอีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับ นะฮะคนตีเวลาเรียบร้อยนะครับก็คือวิปครีมครับคัสตาร์ดนะครับที่เป็นรสสังขยากาแฟนะฮะตอนนี้เย็นลงแล้วนะครับแล้วเราก็จะค่อยๆใส่ครีมลงไปตะล่อมนะครับใส่ทีละน้อยนะครับถ้าเผื่อเราใส่เยอะเนี่ยครับจะเข้ากันยากครับ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นมูสนะครับผมยังจะใส่ texture เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับโดยการใส่ ช็อกโกแลตชิพครับ ช็อกโกแลตชิพนะฮะก็ เหมือนกับช็อกโกแลตนี่แหละนะครับแต่จะทำเป็นรูปเหมือนหยดน้ำเล็กๆนะครับและข้อดีของเขาก็คือว่าเขาสามารถทนความร้อนได้นะครับดังนั้นคนก็จึงนิยมเอาไปทำอะไรล่ะครับช็อกโกแลตชิพคุกกี้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปผสมตะล่อมครับให้อยู่กระจายทั่วๆนะครับ เรียบร้อยแล้วครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอามูสตัวนี้ครับใส่เข้าไปในแป้งกรอบของเรานะครับผมบีบนะครับ ชูแล้วเราก็เปลี่ยนด้านนะครับ อัดให้มูสแน่นทั้งสองด้านครับ อันนี้เป็นมะพร้าวคั่วนะครับเราโรยๆด้านปลายครับเพิ่มความสวยงามแล้วก็ต้องบอกว่าเพิ่มเนื้อสัมผัสด้วยครับ และนี่ก็คือโคนกรอบมูสสังขยากาแฟครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและนั่นก็เป็นเมนูอร่อยๆนะครับที่ไม่ว่าคนที่ทานมังสวิรัติหรือไม่ทานมังสวิรัติก็ต้องหลงรักอย่างแน่นอนนะครับในสัปดาห์หน้านะครับใกล้จะเข้าวาเลนไทน์พลมีเมนูอาหารอร่อยๆสำหรับคู่รักมาฝากนะครับรวมถึงเมนูของหวานที่ทำจากช็อกโกแลตด้วยอย่าพลาดครับวันนี้สวัสดีครับ แฟนๆ YouTube นะครับไม่อยากพลาดแม้แต่เมนูเดียวไม่ว่าจะเป็นอาหารจานหลักอาหารจานเดียวหรือของหวานหรือเมนูอะไรก็ตามง่ายเหลือเกินครับเพียงแค่กด subscribe ตรงนี้เลยครับ